สำหรับหลักสูตรของที่นี่นะครับหลักๆเลยเราก็จะเรียนในเรื่องของวิชาไม่ว่าจะเป็น finance นะครับ marketing นะครับ strategy นะครับแล้วก็ operation นะครับการเรียนการสอนของ MBA ที่นี่เนี่ยนอกจากจะเรียน lecture ในห้องแล้วเนี่ยนะครับเราก็ยังเรียนทำเป็น simulation นะครับหรือว่าจำลองสถานการณ์นะครับโดยที่เราจะมีโจทย์มาให้นะครับในแต่ละสัปดาห์นะครับสิ่งเหล่านี้เนี่ยเป็นจุดแข็งของ MBA เลยก็ว่าได้ เพราะว่าเราไม่ได้แค่เรียนหลักสูตรนะครับที่เป็นแต่เนื้อหาอย่างเดียว แต่เราได้ยังจำลองทำจริง ๆ ด้วยนะครับแล้วก็จะเป็นอย่างเงี้ยเกือบทุกวิชาเลยในคอร์สของ MBA นั่นเอง อีกไฮไลท์หนึ่งสำคัญมาก ๆ เลยของ MBA ที่ Aston University นะครับ ก็คือในส่วนของหลักสูตรที่ชื่อว่า Aston Edge นะครับ มันเป็นหลักสูตรที่ให้คำแนะนำนะครับ แล้วก็เป็นการแนะแนวนักศึกษานะครับ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของ crisis management นะครับ leadership career management นะครับ เพราะว่าสำหรับนักศึกษา MBA นะครับ leadership สำคัญมาก ๆ นะครับ โดยที่เราเนี่ยจะเรียนหลักสูตรของ personal leadership นะครับ แล้วก็ group leadership นะครับ ซึ่งสิ่งเหล่านี้เนี่ยมันจะเป็นตัวที่ช่วยพัฒนาศักยภาพของเรานะครับ ช่วยพัฒนา skill ที่เราขาด สามารถเอาไป implement ได้กับชีวิตจริง แล้วก็สามารถนำไปเขียนใน CV ได้ เพื่อใช้ประโยชน์ต่อในอนาคตได้ด้วยเช่นกันครับ พื้นที่ตรงนี้นะครับเรียกว่า The Box นะครับซึ่งเป็นพื้นที่สำหรับนักศึกษานะครับ Business School ที่ Aston นะครับในการมาใช้สอยนะครับ พื้นที่ตรงนี้นะก็จะมีโซนนั่งทำงานนะครับที่มี partition กั้นเอาไว้นะครับก็ให้ความเป็นส่วนตัวนะครับ สามารถนั่งทำงานได้อย่างเงียบๆนะครับพื้นที่ตรงนี้ทั้งหมดเนี่ยเราจะเรียกว่า MBA Lounge นะครับซึ่งเป็นพื้นที่สำหรับเด็ก MBA นะครับในการมานั่งนะครับ discuss งานกันนะครับคือเป็นพื้นที่ใช้สอยสำหรับนักศึกษา Business School นั่นเอง สนใจศึกษาต่อที่ Aston University ติดต่อพี่ๆ Hands On นะครับฟรีทุกขั้นตอน